สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะในวันที่16สิงหาคมปีพุทธศักราช 2565 มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด7ลัคนาราศีนะคะที่ดวงรุ่งพุ่งแรงมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ด้วยนะคะ ในวันที่16สิงหาคมปีพุทธศักราช 2565 ดวงดาวนะคะมีเกณฑ์การโคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีหลายๆดวงนะคะก็จะส่งผลให้กับหลายๆลัคนาราศีนะคะที่มีเกณฑ์จะร่ำรวยได้โชคได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายหรือมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภอย่างไม่คาดคิดในเรื่องของการเงินนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในคลิปนี้ท่านผู้ชมทุกลัคนาราศีเลยนะคะก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดค่ะและในคลิปนี้นะคะเป็นการนำเอาแค่ลัคนานะคะมาพยากรณ์ไม่ได้เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะท่านผู้ชมจะต้องมีสติและก็มีวิจารณญาณให้มากๆนะคะในตรงจุดนี้นะคะก็อยู่ที่พื้นดวงเดิมของท่านด้วยนะคะว่ามีเกณฑ์ได้โชคในลาภในเรื่องนี้หรือเปล่าด้วยนะคะก็ขอให้มีสติด้วยค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษค่ะก็เป็นหนึ่งในจำนวน7ลัคนาราศีนะคะที่มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภในวันที่16สิงหาคมปี65นี้เราก็มาดูในเรื่องการเงินของท่านอันดับแรกเลยนะคะก็คือดาวพระศุกร์ค่ะโคจรไปได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ค่ะที่ได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะและดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะก็มีความหมายในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนั่นเองดังนั้นนะคะดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ที่อยู่ร่วมราศีกันเช่นนี้ก็เอื้ออำนวยในเรื่องของท่านมีโชคในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย แต่ในตรงจุดนี้นะคะ ในเมื่อดาวคู่นี้อยู่ในภพพันธุเพราะฉะนั้นค่ะโชคลาภที่ท่านจะได้ก็เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถนะคะท่านอาจจะเอาเลขที่บ้านเลขที่รถนะคะมาซื้อในตรงจุดนี้ก็จะเป็นผลดีให้กับท่านนะคะแต่ตรงจุดนี้นะคะท่านผู้ชมฟังนะคะแล้วก็มีวิจารณญาณนะคะจิราไม่ได้มาบอกว่าเลขที่บ้านเลขที่รถของท่านจะถูกแต่จากดวงดาวนั้นบ่งบอกเช่นนั้นนะคะเราก็มาดูอีกจุดหนึ่งค่ะเกี่ยวกับภพโชคลาภของท่านมีดาวพระราหูดวงนี้นะคะเป็นดาวประจำเรือนในช่วงระยะเวลานี้ก็โคจรไปทับที่ลัคนาของท่านได้ตำแหน่งที่เด่นดีพอสมควรนะคะแต่อย่างไรก็ตามที่ภพการเงินนั้นยังมีดาวพระอังคารและดาวมฤตยูโคจรอยู่ร่วมราศีเช่นนี้ดาวพระอังคารนี้นะคะก็หมายถึงตัวตนของท่านและอีกภพเรือนหนึ่งก็หมายถึงภพมรณะนั่นเอง ดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภในเรื่องของการเงินก็ให้ระมัดระวังในเรื่องการเงินที่จะออกไปอย่างไม่คาดคิดก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ จากการโคจรของดวงดาวในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายของท่านและในเรื่องของโชคลาภนั้นนะคะเอื้ออำนวยให้ชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภในเรื่องของการเงินอย่างไม่คาดคิดในวันนี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีเมษมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะท่านผู้ชมจะต้องมีสติและก็มีวิจารณญาณในตรงจุดนี้ให้มากๆด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามจิราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านเลยนะคะในวันนี้ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีและก็มีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินดังดวงดาวที่บ่งบอกก็คือโชคของพระราชานะคะไม่ต้องเสาะไม่ต้องหาก็มาเองค่ะ ลัคนาราศีอันดับต่อไปนะคะที่ในวันที่16สิงหาคมปีพุทธศักราช2565มีดวงนะคะทางด้านการเงินได้อย่างแบบฟลุกๆนั่นเองค่ะเราก็มาดูนะคะที่จุดการเงินของท่านจะมีดาวพระพุธนะคะเป็นดาวการเงินนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็โคจรไปได้ตำแหน่งมหาจักรตำแหน่งราชาโชคและตำแหน่งอุจจาวิราชตำแหน่งมหาจักรก็หมายถึงว่าท่านก็จะต้องมีการดิ้นรนนะคะมีการทำงานมีการต้องเหน็ดเหนื่อยถึงจะได้เงินมาแต่ตำแหน่งราชาโชคนี้ก็คือการเงินที่เข้ามาอย่างที่ท่านไม่คาดคิดท่านไม่ต้องเหนื่อยนะคะท่านก็จะได้มาและอย่างไรก็ตามนะคะในตรงจุดนี้ก็หมายถึงว่าการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้โดดเด่นพอสมควรเราก็ไปดูนะคะในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายก็คือภพปุตตะภพปุตตะก็มีดาวพระพุธดวงนี้นะคะเป็นดาวประจำเรือนเพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินและในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนั้นนะคะก็จะทำให้ท่านนะคะได้การเงินเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้อย่างไม่คาดคิดนั่นเองค่ะและในตรงจุดนี้ก็หมายถึงการลงทุนระยะสั้นๆด้วยนะคะท่านก็จะมีเกณฑ์ได้ในตรงจุดนี้ด้วยนะคะ และอันดับต่อไปเราก็จะไปดูนะคะในภพเกี่ยวกับโชคลาภก็ในตรงจุดนี้ค่ะมีดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะเป็นดาวประจำเรือนแต่ดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะก็มีเกณฑ์การโคจรถอยหลังในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางครั้งนะคะดวงดาวที่มีเกณฑ์การโคจรถอยหลังก็ให้คุณแก่ท่านได้เช่นเดียวกันนะคะทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่ว่าดาวดวงนี้นะคะไปสัมพันธ์กับลัคนาของท่านหรือเปล่านะคะถ้าเข้าไปสัมพันธ์นะคะการเดินโคจรถอยหลังก็ให้ผลต่อชาวลัคนาราศีพฤษภได้เช่นเดียวกันตรงจุดนี้นะคะจะต้องมีการดูดวงอย่างละเอียดและก็มีการคำนวณนะคะว่าลัคนาราศีของท่านนั้นนะคะณวันที่ท่านเกิดนั้นได้กี่องศาแล้วดาวพระพฤหัสโคจรถอยกลับไปนั้นได้กี่องศาด้วยค่ะแต่เราไม่สามารถที่จะมาดูดวงให้ละเอียดในระดับนั้นได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามตรงจุดนี้ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะมีสติแล้วก็มีวิจารณญาณให้มากๆนะคะ จากการโคจรของดวงดาวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายและก็ในเรื่องของโชคลาภของท่านนั้นเอื้ออำนวยให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงระยะเวลานี้นะคะมีเกณฑ์จะได้เงินอย่างไม่คาดคิดมีเกณฑ์ได้เงินแบบฟลุกๆนั่นเองค่ะและในตรงจุดนี้ยังมีความหมายว่าท่านมีเกณฑ์จะได้เงินจากความเหน็ดเหนื่อยของท่านด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีพฤษภค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะและจิราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่านเลยนะคะในวันนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองและได้โชคได้ลาภเข้ามาอย่างเนืองนองทุกๆท่านด้วยนะคะ ลัคนาราศีอันดับต่อไปนะคะที่เป็นหนึ่งในจำนวน7ลัคนาราศีก็คือลัคนาราศีมิถุนค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้ดวงดาวนะคะมีเกณฑ์การโคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีหลายๆดวงนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวที่เกี่ยวกับการเงินของท่านก็โคจรไปอยู่ที่ภพการงานซึ่งตรงจุดนี้นะคะถือว่าสัมพันธ์กับลัคนาของท่านและที่ภพการเงินของท่านก็มีดวงดาวอยู่ด้วยกันทั้งหมด2ดวงค่ะก็จะมีดาวพระศุกร์นะคะดาวพระศุกร์มาจากเรือนวินาศแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งก็คือเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายและได้ตำแหน่งราชาโชคและอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะดาวคู่นี้นะคะช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันค่ะในเมื่อดาวการเงินนะคะโคจรไปได้ดีและก็ยังมีดาวที่ดีๆที่ได้ตำแหน่งที่ดีๆหลายๆตำแหน่งนะคะโคจรเข้ามาอยู่ในภพการเงินของท่านเช่นนี้ท่านนะคะมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภในเรื่องของการเงินอย่างไม่คาดคิดในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เราก็มาดูอีกจุดหนึ่งค่ะก็คือจุดพบโชคลาภของท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็โคจรนะคะไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีแต่อยู่ในเรือนวินาศแต่อย่าลืมนะคะก็ยังมีดาวพระราหูค่ะซึ่งอยู่ในภพโชคลาภของท่านนั้นได้ตำแหน่งที่เด่นดีเช่นเดียวกันดวงของท่านใดนะคะที่มีดาวพระราหูอยู่ในภพโชคลาภท่านมักจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภอย่างไม่คาดคิดเสมอเสมอค่ะตลอดระยะเวลา1ปีครึ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะจากการโคจรของดวงดาวที่ได้ตำแหน่งที่เด่นดีหลายๆดวงนะคะก็เอื้ออำนวยให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะในช่วงระยะเวลานี้มีเกณฑ์จะได้เงินแบบฟลุกๆมีเกณฑ์จะได้เงินอย่างไม่คาดคิดนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีมิถุนค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งท่านผู้ชมจะต้องมีสติและก็มีวิจารณญาณให้มากๆนะคะก็ไม่ได้หมายความว่าทุกๆท่านจะโชคดีได้ตรงจุดนี้นะคะก็ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาของท่านด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามจิราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกๆท่านเลยนะคะร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะคะทำอะไรก็ได้เงินได้ทองจับอะไรก็ได้เงินได้ทองคิดอะไรก็ให้สมดังปรารถนาทุกๆท่านด้วยนะคะ ลัคนาราศีอันดับต่อไปนะคะที่มีเกณฑ์จะโชคดีในวันที่16สิงหาคมปีพุทธศักราช2565 ก็คือลัคนาราศีกรกฎนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะที่ลัคนาราศีกรกฎนั้นมีดาวพระศุกร์ค่ะซึ่งหมายถึงนะคะภพโชคลาภและอีกภพเรือนหนึ่งก็หมายถึงเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ของท่านโคจรมาทับที่ลัคนาของท่านเขาให้พลังตรงนี้ถึง 100% ค่ะได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะคือตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้นะคะท่านจะได้โชคแบบพระราชาไม่ต้องเสาะไม่ต้องหาก็มาเองก็หมายความว่าได้โชคลาภเข้ามาอย่างไม่คาดคิดไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องลำบากนั่นเองนะคะ และในตรงจุดนี้ก็หมายถึงโอกาสดีๆสำหรับท่านด้วยนะคะที่จะมีอะไรดีๆเข้ามามีลู่ทางอะไรดีๆในการหาเงินก็เป็นไปได้ค่ะ และในตรงจุดนี้ก็ยังมีดาวพระอาทิตย์ใช่ไหมคะซึ่งหมายถึงการเงินของท่านก็โคจรไปได้ตำแหน่งมหาจักรเป็นตำแหน่งที่เด่นดีมากๆนะคะอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์ดาวคู่นี้นะคะให้ผลแก่ท่านทั้งหมด 100% เต็มค่ะช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวลัคนาราศีกรกฎโชคดีมากๆนะคะในเรื่องของการเงินโชคดีมากๆในเรื่องของโอกาสดีๆที่เข้ามาให้กับท่านนั่นเองนะคะ และอีกจุดหนึ่งที่เราพลาดไม่ได้ก็คือเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะก็คือในตรงจุดนี้ค่ะภพปุตตะของท่านนะคะมีดาวพระอังคารเป็นดาวประจำเรือนนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็โคจรนะคะไปอยู่ในภพโชคลาภได้ตำแหน่งประและก็ตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนระยะสั้นๆนะคะท่านมีเกณฑ์จะได้เงินอย่างมากมายมหาศาลหรือในช่วงของวันที่16สิงหาคมนี้ท่านก็มีเกณฑ์นะคะจะได้โชคได้ลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายและมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภในเรื่องของการเงินแบบฟลุกๆนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกรกฎมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะท่านผู้ชมจะต้องมีสติและก็มีวิจารณญาณให้มากๆในตรงจุดนี้ด้วยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะจิราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆท่านเลยนะคะร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะคะจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ ลัคนาราศีอันดับต่อไปนะคะที่ในวันที่16สิงหาคมปี65นี้มีเกณฑ์จะได้เงินได้ทองแบบไม่คาดคิดหรือร่ำรวยเป็นเศรษฐีนั่นเองค่ะก็คือลัคนาราศีกันนะคะเรามาดูในทีละเรื่องเลยนะคะจากจุดแรกค่ะก็คือการเงินของท่านมีดาวพระศุกร์นะคะในช่วงระยะเวลานี้โคจรไปได้ตำแหน่งราชาโชคการเงินได้แบบโชคของพระราชาไม่ต้องเสาะไม่ต้องหาก็มาเองก็แสดงว่าการเงินในช่วงระยะเวลานี้ท่านได้มาแบบไม่ได้เหนื่อยไม่ได้ลำบากได้เข้ามาแบบง่ายๆไหลพรั่งพรูเข้ามานั่นเองค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะดาวการเงินยังอยู่ในภพโชคลาภอีกทำไมจะโชคดีอะไรเช่นนี้ในเมื่อการเงินอยู่ในภพโชคลาภก็แสดงว่าท่านได้เงินแบบไม่คาดคิดท่านได้เงินแบบฟลุกๆนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะดวงดาวเปิดทางให้ท่านแล้ว การเงินไม่ว่าจะเป็นโอกาสดีๆเข้ามาแล้วนะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันนะคะขอให้มีสติและก็ตั้งมั่นนะคะท่านจะทราบดีนะคะว่าการเงินของท่านเข้ามาทางใดก็ขอให้รีบๆเร่งทำในตรงจุดนี้นะคะเพื่อการเงินของท่านเพื่ออนาคตของท่านนั่นเองค่ะ และในตรงจุดนี้นะคะดาวพระศุกร์ยังอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งมหาจักรแต่ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะมาจากเรือนวินาศเพราะฉะนั้นค่ะโชคลาภตรงจุดนี้นะคะ อาจจะเข้ามาอย่างที่ท่านไม่คาดคิดแต่ก็ควรจะระมัดระวังในเรื่องของโชคลาภตรงนี้ด้วยนะคะว่าก็อาจจะออกไปได้อย่างไม่คาดคิดเช่นเดียวกันนะคะเมื่อได้โชคลาภเข้ามาก็ควรจะบริหารทุกๆอย่างเป็นไปในทางที่ดีนะคะ และเราก็มาดูอีกจุดหนึ่งค่ะเป็นจุดที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะมีดาวพระเสาร์โคจรมาอยู่ตรงจุดนี้เป็นระยะเวลาที่นานแล้วนะคะแต่เขาก็ได้ตำแหน่งที่เด่นดีเท่านั้นยังไม่พอค่ะในช่วงระยะเวลานี้ก็มีดาวเกตมาเสริมนะคะให้กับตรงจุดนี้โดดเด่นยิ่งยิ่งขึ้นค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะถ้าท่านผู้ชมนะคะถ้าจะได้โชคได้ลาภท่านมักจะได้จากเพศตรงกันข้ามนะคะก็ลองเอาตรงจุดนี้นะคะไปพิจารณาว่าท่านควรจะทำอย่างไรนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกันค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็ควรจะมีสติและก็มีวิจารณญาณให้มากๆค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะจิราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านนะคะให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะคะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองทุกท่านด้วยนะคะ ลัคนาราศีอันดับต่อไปนะคะก็คือลัคนาราศีมังกรค่ะเป็นหนึ่งใน7ลัคนาราศีนะคะที่มีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเบอร์หรือมีเกณฑ์จะได้เงินแบบฟลุกๆในวันที่16สิงหาคมปี65นี้นะคะเราก็มาดูในจุดแรกของท่านเลยนะคะก็คือดาวการเงินค่ะโคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีตั้งแต่วันที่30มีนาคมเป็นต้นมาแล้วนะคะและในอีกจุดหนึ่งนะคะเราก็มาดูในภพที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายจะมีดาวพระศุกร์นะคะเป็นดาวประจำเรือนในช่วงระยะเวลานี้ก็โคจรไปได้ตำแหน่งราชาโชคเห็นไหมคะในตรงจุดนี้นะคะถ้าท่านมีเกณฑ์การเสี่ยงโชคเสี่ยงทายหรือท่านมีเกณฑ์การลงทุนระยะสั้นๆนะคะตรงจุดนี้ก็จะส่งผลให้ท่านในลักษณะของราชาโชคก็หมายถึงว่าเป็นโชคลาภที่ได้มาโดยที่ท่านไม่เหน็ดเหนื่อยเป็นโชคลาภที่ได้มาอย่างไม่คาดคิดนั่นเองนะคะและอีกจุดหนึ่งที่เราจะต้องมาดูก็คือภพโชคลาภของท่านมีดาวพระอังคารค่ะในช่วงนี้ก็โคจรเข้าไปอยู่ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายและได้ตำแหน่งราชาโชคและตำแหน่งประนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะถ้าได้โชคได้ลาภเข้ามานะคะท่านจะต้องบริหารในเรื่องของการเงินให้ดีๆนะคะได้เข้ามาก็จริงแต่ก็อาจจะมีรายจ่ายออกไปเช่นเดียวกันนะคะและในช่วงระยะเวลานี้นะคะอาจจะเป็นทุกขลาภก็เป็นไปได้ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะมีสติค่ะมีสติเท่านั้นนะคะที่จะช่วยให้เรา นะคะทำอะไรได้อย่างรอบคอบในชีวิตนะคะดังนั้นค่ะจากการโคจรของดวงดาวนะคะเอื้ออำนวยให้กับชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงระยะเวลานี้นะคะมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภในเรื่องของการเงินแบบไม่คาดคิดด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีมังกรค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งท่านผู้ชมก็ควรจะมีสติและก็มีวิจารณญาณนะคะเอาคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะและในตรงจุดนี้จิราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านเลยนะคะในวันนี้โชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีค่ะคิดอะไรก็ให้ได้สมดังปรารถนาทุกๆท่านด้วยนะคะลัคนาราศีอันดับต่อไปก็คือลัคนาราศีมีนนะคะก็เป็นหนึ่งใน7ลัคนาราศีค่ะที่มีเกณฑ์จะโชคดีในวันที่16สิงหาคมปี65นี้นะคะ อันดับแรกนะคะเราก็มาดูที่การเงินของท่านก่อนค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะดาวการเงินโคจรไปได้ตำแหน่งราชาโชคและตำแหน่งประนะคะก็แสดงว่าการเงินในช่วงระยะเวลานี้นะคะมีไหลเข้ามาอย่างง่ายๆมีเข้ามาอย่างที่ท่านไม่คาดคิดแต่ในขณะเดียวกันก็มีรายจ่ายออกไปเช่นเดียวกันนะคะต้องบริหารการเงินให้ดีๆนะคะ เราก็มาดูในภพที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะมีดาวพระจันทร์ค่ะโคจรมาทับที่ลัคนาของท่านในวันนี้แสดงว่าในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนั้นสัมพันธ์ลัคนานะคะและในตรงภพของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายก็มีดาวที่ได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งของราชาโชคและดาวพระอาทิตย์นะคะได้ตำแหน่งมหาจักรแต่อย่างไรก็ตามนะคะในตรงจุดนี้นะคะโชคลาภที่ท่านได้มานั้นย่อมมีอุปสรรคมีปัญหาพอสมควรนะคะบางครั้งนะคะท่านได้โชคลาภในตรงจุดนี้มาท่านก็อาจจะสูญเสียอะไรไปบางอย่างเช่นเดียวกันนะคะอย่างไรก็ตามก็ขอให้มีสตินะคะก็บริหารในตรงจุดนี้ให้ดีๆด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะที่พบโชคลาภของท่านก็มีดาวพระเสาร์และดาวพระเกตอยู่ค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในครอบครัวของท่านหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือก็อาจจะให้โชคให้ลาภแก่ท่านได้เช่นเดียวกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามคำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีมีนมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามจิราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่านนะคะร่ำรวยเป็นเศรษฐีจับเงินได้เงินจับทองได้ทองทุกๆท่านในวันนี้ด้วยนะคะ การพยากรณ์ทั้งหมด7ลัคนาราศีนะคะ ที่มีเกณฑ์จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีเกณฑ์จะได้เงินแบบฟลุกๆในวันที่16สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2565 ก็ได้ครบทั้งหมด7ลัคนาราศีแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มีสติและก็มีวิจารณญาณให้มากๆด้วยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ